เคยสงสัยกันไหมครับว่าจากมนุษย์กลุ่มเล็ก ๆ ที่เคยอยู่ในถ้ำเนี่ย เราเดินทางกันมาจนสร้างเมืองใหญ่ที่ซับซ้อนอย่างทุกวันนี้ได้ยังไงกัน วันนี้แหละครับ เราจะออกเดินทางย้อนเวลากลับไปเพื่อไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งของมนุษยชาติ นั่นก็คือคำว่าอารยธรรม
เอาล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมกันก่อนเนาะการเดินทางของเราจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนหลักๆ ครับ เราจะเริ่มจากคำถามที่ดูเหมือนจะเบสิกมากๆ แต่ตอบยากสุดๆ ว่าจริง ๆ แล้ว อารยธรรมมันคืออะไรกันแน่ จากนั้นเราจะย้อนไปดูจุดเริ่มต้นเลยครับ ว่าอะไรที่นำพาให้มนุษย์ก้าวออกจากยุคหิน แล้วก็จะมาแกะสูตรลับกัน ว่าส่วนประกอบสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยมันมีอะไรบ้าง และสุดท้ายเราจะวาร์ปกลับมาที่ปัจจุบันกันครับ ว่าไอเดียนี้มันมีความหมายอย่างไรในโลกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีแบบทุกวันนี้
มาครับเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย มาแกะกล่องไอเดียที่ทั้งซับซ้อนแล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันมาตลอดนี้กัน ซึ่งผู้นำทางของเราในวันนี้เนี่ยนะครับก็คือกอด 35KB ที่จะมาช่วยเราตั้งคำถามสำคัญสำคัญเพื่อไขความลับของคำว่าอารยธรรมเนี่ยแหละครับ คำถามมันก็คือ ว่ากันจริง ๆ แล้ว ไอ้คำว่าอารยธรรมเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แหมฟังดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่เชื่อไหมว่าคำตอบมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดกันเยอะเลย
คือถ้าเราจะแบบตามตำราเลยนะฮะ ลองไปดูนิยามของ National Geographic เขาบอกว่าอารยธรรมคือสังคมมนุษย์ที่ซับซ้อน ที่มักจะมีลักษณะเด่นๆ คือ การพัฒนาความเป็นเมือง มีการแบ่งชนชั้นทางสังคม แล้วก็มีระบบการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์อย่างพวกตัวอักษร ซึ่งมันก็ฟังดู make sense ดีนะ แต่ว่า
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคำนี้มันลึกกว่านั้นเยอะเลยครับ มันไม่ใช่คำนิยามเป๊ะๆที่อยู่ในตำรา แต่มันเป็นเหมือนกับอุดมคติที่คนเถียงกันได้ไม่จบไม่สิ้น คือความหมายมันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเลยนะ แล้วแต่ว่าใครเป็นคนให้คำนิยาม แล้วก็มองมาจากช่วงเวลาไหน
ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะที่มันเป็นจุดเริ่มต้น อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้มนุษย์เริ่มสร้างสิ่งที่เรียกว่าอารยธรรมขึ้นมาได้ งานนี้เราต้องย้อนเวลากลับไปไกล ไกลมากๆครับ จากยุคที่เรายังใช้เครื่องมือหินกันอยู่ สู่การกำเนิดขึ้นของเมืองแห่งแรก เส้นทางมันก็เริ่มตั้งแต่ยุคหินเก่าเลยครับ ผ่านมายุคหินกลางที่เราเริ่มมีธนูใช้กัน แต่จุดเปลี่ยนที่แท้จริง ที่เรียกว่าพลิกหน้าประวัติศาสตร์มนุษย์ไปเลยเนี่ย มันอยู่ในยุคหินใหม่นี่แหละครับ นั่นก็คือการค้นพบการเกษตร ใช่แล้วครับ แค่การทำฟาร์มเป็นนี่แหละที่เปลี่ยนทุกอย่าง มันทำให้เราเลือกพเนจรมาตั้งรกราก แล้วนี่แหละครับ คือจุดสตาร์ทของทุกอย่างเลย
แล้วที่มันเจ๋งมากๆเลยก็คือ เรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่เดียวนะครับ มันเหมือนกับว่ามนุษย์ทั่วโลกเนี่ยนัดกัน up level พร้อม ๆ กันเลย ไม่ว่าจะเป็นชาวซูเมเรียนที่ เฮ้ย คิดตัวอักษรได้เป็นครั้งแรกของโลก หรือจะเป็นชาวอียิปต์ที่สร้างพีระมิดสุดอลังการ ข้ามไปที่ลุ่มแม่น้ำสินธุที่วางผังเมืองได้แบบ โอ้โห ล้ำยุคสุดๆ หรือทั้งฝั่งจีนที่ก็มีนวัตกรรมเปลี่ยนโลกอย่างกระดาษกับดินปืน
โอเค เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนบ้าง คำถามต่อมาคือ แล้วมันมีสูตรลับอะไรล่ะ อะไรคือส่วนผสมที่ทำให้อารยธรรมมันก่อตัวขึ้นมาได้ มาดูกันครับว่านักวิชาการเขาว่ายังไง
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเขาจะชี้ไปที่ 4 องค์ประกอบหลักๆ เลยที่เปรียบเหมือนกับเสาหลักค้ำอารยธรรมเอาไว้ มีอะไรบ้าง ก็จะมี 1. ระบบการเขียน 2. เรื่องของรัฐบาลและการปกครอง 3. การแบ่งงานกันทำและ 4 ก็คือเมือง ซึ่งเป็นศูนย์กลางของทุกอย่าง ไอ้สี่อย่างนี้แหละครับที่มันทำงานร่วมกันเหมือนเครื่องจักรที่ซับซ้อนมากๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราไม่มีตัวอักษรเนี่ย ความรู้ยากๆ อย่างเรื่องกฎหมาย หรือวรรณกรรมเจ๋งๆ เนี่ย มันจะถูกส่งต่อมาถึงเราได้ยังไง คือการเขียนมันไม่ใช่แค่การจดบิลค่าของนะ แต่มันเหมือนเป็นฮาร์ดดิสก์ของมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ ที่ทำให้เราเซฟข้อมูลแล้วก็ส่งต่อไปให้คนรุ่นหลังได้
พอคนเริ่มมาอยู่รวมกันเยอะๆ มันก็เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า แล้วใครจะคุมล่ะ ใครจะเป็นคนปกครอง ซึ่งมนุษย์เหล่านี้ก็ลองมาหมดแล้วทุกรูปแบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการปกครองโดยอ้างอำนาจเทพเจ้า หรือแบบที่ใช้กษัตริย์ แล้วที่พีคมากๆก็คือ การทดลองให้ประชาชนปกครองกันเองอย่างประชาธิปไตยที่เอเธนส์ ทั้งหมดนี้มันคือความพยายามของมนุษย์ ในการหาคำตอบว่าจะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขได้ยังไง
และนี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง key ที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ นั่นก็คืออาหารส่วนเกินครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด แค่การมีอาหารเหลือๆนี่แหละครับ ที่เปลี่ยนเกมไปเลย เพราะอะไร เพราะพอคนส่วนใหญ่ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องปากท้องทั้งวัน พวกเขาก็มีเวลาไปทำอย่างอื่นไงครับ นี่แหละคือจุดกำเนิดของอาชีพเฉพาะทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่างฝีมือ นักบวช ทหาร แล้วมันก็กลายเป็นตัวเร่งให้สังคมพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลย
เอาละครับ เราย้อนอดีตกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้เราวาร์ปกลับมาที่โลกยุคปัจจุบันกันบ้างดีกว่า มาดูกันครับว่าไอ้คำว่าอารยธรรมในทุกวันนี้เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง มีอะไรที่เปลี่ยนไป แล้วมีอะไรที่ยังคงเป็นมรดกตกทอดมาจากอดีต
ถ้าในยุคโบราณมีการปฏิวัติการเกษตร ยุคของเราก็มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมกับยุคดิจิทัลนี่แหละครับ ที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่ มันเปลี่ยนวิธีที่เราสื่อสารกันแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากที่สมัยก่อนส่งข่าวทีรอกันเป็นเดือนๆ ตอนนี้แค่คลิกเดียวถึงกันทั่วโลก นี่แหละครับคือเสาหลักต้นใหม่ของอารยธรรมยุคใหม่
สไลด์นี้เทียบให้เห็นภาพชัดมากๆเลยนะ คือถ้าเป็นคนสมัยก่อนเนี่ย ความท้าทายของเขาอาจจะเป็นเรื่องจะจัดการกับน้ำท่วมยังไงดี เพื่อให้ทำการเกษตรได้ แต่ตัดภาพมาที่ยุคเราสิครับ ความท้าทายของเรามันสเกลใหญ่ระดับโลกไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโลกร้อน หรือทรัพยากรที่กำลังจะหมดไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าอารยธรรมในทุกวันนี้ มันไม่ได้หมายถึงแค่การมีตึกสูงๆหรือการสร้างพีระมิดอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือการที่คนทั้งโลกเชื่อมถึงกัน มันคือการยอมรับความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรม เพศ หรือความเชื่อ มันคือการที่เราต้องรับมือกับเทคโนโลยีใหม่ๆอย่าง AI และที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันคือการที่เราต้องเจอกับปัญหาใหญ่ๆ ระดับโลกร่วมกัน
และทั้งหมดนี้แหละครับ คือบทเรียนสำคัญที่ God 35KB ผู้นำทางของเราอยากจะบอก ว่าการจะเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่ารากของเรามาจากไหน การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ มันก็เหมือนกับการมีเข็มทิศที่ดีที่สุดอยู่ในมือ ที่จะช่วยนำทางเราไปในอนาคต
และสุดท้ายก็มาถึงคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันว่า บทต่อไปในหน้าประวัติศาสตร์ของอารยธรรมมนุษยชาติ เรื่องราวมันจะถูกเขียนขึ้นว่าอย่างไร